สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆเจอกันในคลิปที่สองนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นฮานอยมัดรวมสามนอยนะครับนอยพิเศษนอยปกติแล้วก็ วี ไอ พี เป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับท่านใดที่ชอบจับวินนะครับสายจับวินก็ในสูตรนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสามตัวสองตัวเนาะหรือท่านใดชอบในตัวเจาะวิ่งรูดก็ตามที่ผมลงไว้ให้เลยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับแอดขอฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกทุกคลิปนะครับเนาะก่อนไปรับชมนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละครั้งนะครับ เด็กต่ำกว่า เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับพี่ๆ เมื่อวานนี้ผมให้หกกับแปดนะครับก็ถือว่ามาทั้งสองตัวเด่นเลยเนาะ แต่เสียดายในเด่นหกของเราเนี่ยตัวเจาะไม่มานะครับพี่ๆฮานอยพิเศษนะครับศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์นะครับรอบแรกเนาะใครเอาแปดไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่แปดศูนย์ตรงๆเน้นๆนะครับรอบแรกก็ได้เฮกันแล้วเนาะหรือว่าท่านใดที่ จับวินเลขตารางก็เข้าไปที่แปดศูนย์ ส่วนฮานอยปกตินะครับสาม หก สอง สี่ สามนะครับในรอบนี้ของเรา อืมนะครับไม่มีเนาะ นะครับเสียดายของเราเมื่อวานไม่มีสองนะครับเน้นหกสามแต่เข้ามาออกหกสองเนาะใครเอาหกไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่หกสองนะครับ หรือว่าท่านใดที่จับวินเลขตารางเข้าไปที่สี่สามนะครับผม ก็ผมขอสรุปควบคู่ไปด้วยนะครับกับเลขตัวเจาะแล้วก็เลขตารางนะครับ วี ไอ พี สี่หกหกศูนย์ห้า นะครับในรอบนี้ใครเอาหกไปวิ่งไปรูด เข้าไปที่หกหกนะครับมาเลขเบิ้ลเนาะก็ จะประมาณนี้นะครับสลับแนวทางเมื่อวานเนาะสลับฮานอยมัดรวมนะครับสามนอย ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายจับวินเนาะหรือว่าสายเจาะนะครับก็ขอให้มาเด้งๆปังๆนะครับผมแนวทางวันอาทิตย์นะครับ ผมให้ไปที่เลขศูนย์นะครับ เลขสอง เลขเก้า เลขหก เลขสามนะครับ ปิดท้ายด้วย ปิดท้ายด้วยเลขสี่นะครับพี่ๆเนาะ เก้า หก ศูนย์ สาม สอง สี่นะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับสายวิ่ง สายวิ่งผมให้วิ่งไปที่เลขศูนย์นะครับ สายลูดคืนนี้ให้ไปที่เลขสองเนาะเย็นนี้ ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า สอง สาม สอง สี่ สอง หก สอง เก้า นะครับ สามตัว สามตัวให้ไปที่ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง เก้า นะครับผม สำหรับฮานอยมัดรวมนะครับ ศูนย์กับสองเนาะเลขเด่นตารางนะครับท่านใดชื่นชอบนะครับตามนี้เลย ตัวเน้นจะเป็นที่ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า สอง เก้านะครับ แล้วก็ สอง หกนะครับพี่ๆเนาะ ก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนวทางวันนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ